กรอบบันทึกข้อมูล Empathy Map จะอยู่ในรูปแบบนี้นะครับ มีกรอบช่องข้อมูลอยู่ทั้งหมด 6 ช่อง มีภาพหน้าคนเนี่ยอยู่ตรงกลาง เพราะว่าอยากให้อยู่กับมนุษย์ อยู่กับคนตัวจิตใจเสียง สีหน้า ความรู้สึกและอารมณ์ของเขามากกว่าอยู่กับข้อมูลที่เขาพูดอย่างเดียว วิธีการใช้ Empathy Map ใน process ของการทำการออกแบบหรือดีไซน์ ก่อนจะไปสัมภาษณ์กลุ่มเป้าหมายนะครับ หยิบเอาภาพ Empathy Map เนี่ยมานั่งดูนะแล้วก็นึกถึงกลุ่มเป้าหมายไว้ว่า เอ๊ะเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์หรือไปเก็บข้อมูลเขาเนี่ย เราจะต้องฟังสิ่งที่เขาเล่าถึงชีวิตเขาตอนเขาใช้ผลิตภัณฑ์ เล่าแล้วก็พูดถึงสิ่งที่เขาเห็นหรือว่าประสบการณ์ที่เขามองด้วยสายตานะครับ อันนี้อาจฟังแล้วอาจจะยังไม่เข้าใจ เดี๋ยวดูตัวอย่างจะเข้าใจมากยิ่งขึ้น สิ่งที่เขาคิดนะครับ สิ่งที่เขาพูด สิ่งที่เขาทำปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ทั้ง 4 จุดนี้นะครับ จะเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับการทำให้เราเข้าใจตัว user มากนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะต้องนึกถึงเรื่องของ pain และ gain นะหรือ pain คือสิ่งที่เขาลำบากและ gain คือสิ่งที่เขาอยากได้อยากบรรลุนะครับ ซึ่งถ้าเราไปสัมภาษณ์แบบไม่มีแผนตรงนี้เราจะมุ่งเข้าไปถามหาความเดือดร้อนของเขาก่อนเลย เราจะวิ่งเข้าไปแล้วก็ถามว่าอยากได้อะไรเนี่ยเป็นไงบ้างลำบากตรงไหนบ้างนี่คือไปโฟกัสที่ pain มากมากเกินไปนะครับทำให้ไม่ได้ feeling นะครับ อธิบายเอาไว้ในแม่แบบอันนี้นะว่าเวลาเราไปทำการสัมภาษณ์เนี่ย Empathy Map เนี่ยใช้ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งหลักก่อนจะไปออกสัมภาษณ์ สัมภาษณ์หรือใช้ตอนที่เข้าไปสัมภาษณ์แล้วเก็บและกรอกข้อมูลลงใน map ก็ได้ หรือแม้แต่เราไปสัมภาษณ์คุยจดบันทึกบางส่วนถ่ายวิดีโอคลิปหรืออัดคลิปเสียงไว้กลับมานั่งฟังแล้วค่อยๆบันทึกลงไปใน map นี้ก็ได้ หรือแม้แต่ต่างคนต่างไปสัมภาษณ์กลุ่มเป้าหมายหลายๆคน แล้วนำ map นี้มากางคุยกันเป็นกลุ่มหลังจากสัมภาษณ์เสร็จ ตอนเย็นก็มาสังเคราะห์ข้อมูลร่วมกันว่า Say do hear see ของคนกลุ่มลักษณะกลุ่มเป้าหมายเดียวกันเนี่ยเขาคิดเชื่ออะไรเป็นแบบไหนยังไงนะหรือแม้แต่กระทั่งเอามาใช้ประมาณว่าเราเชิญกลุ่มเป้าหมายลักษณะเดียวกันเนี่ยมานั่งร่วมประชุมด้วยกันเวิร์กช็อปด้วยกัน แล้วเราก็ฉายภาพเนี้ยนะครับหรือปริ้นภาพเนี้ยเป็นขนาดใหญ่มาวางไว้ที่โต๊ะเพื่อเราทั้งใช้ทั้งการกึ่งเขียนลงไปบนแม่แบบเนี้ยแล้วก็พูดคุยกับกลุ่มเป้าหมายไปพร้อมๆกันก็ได้นะครับ ซึ่งเอาไปประยุกต์ใช้ได้หลากหลายมาก ทีนี้เรามาอธิบายกันว่าแต่ละช่องแต่ละช่องเนี่ยเป็นยังไง เพราะว่าหลายคนอาจจะไม่ถนัดไม่เข้าใจนะครับ การพลอตใน Empathy Map เนี่ยจะมีความหมายทั้งหมด 6 ช่อง แต่ละช่องต้องการใส่อะไรนะครับ ตรงช่อง Think and Feel เนี่ยก็คือการให้เราบันทึกข้อมูลลงไปถึงสิ่งที่ลูกค้าเขา user เขาบอกว่าเขาคิดอะไร เขารู้สึกยังไง หรือสิ่งที่เราสังเกตว่าเขาคิดหรือเขารู้สึกอะไร ในระหว่างที่อยู่ในการใช้ผลิตภัณฑ์นึกออกนะครับ Hear นี่คือการได้ยินนะเขาบอกว่าเขาได้ยินได้เห็นได้ฟัง หรือมีใครพูดถึงอะไร ตอนระหว่างที่เขาใช้ผลิตภัณฑ์ หรือนึกถึงผลิตภัณฑ์แล้วได้ยินอะไรนะครับ อันนี้คือข้อมูลที่คนรอบข้างระหว่างนั้นพูดอะไร พ่อแม่ญาติพี่น้องพูดยังไง อันนี้คือสิ่งที่เป็นข้อมูล hear see คือสิ่งที่เขาเห็นคล้ายๆกับ hear แต่ว่าเป็นลักษณะของเชิงภาพ ตอนปัจจุบันเนี่ยข้อมูลในโทรศัพท์มันจะเป็นสิ่งที่ user see เยอะมากเลยนะครับถ้าเช่นใช้ผลิตภัณฑ์แล้ว ad ก็ถูกยิงเข้ามา อันนี้คือการ interrupt user นะครับ Say do คือการปฏิกิริยาทางกายหลักๆนะครับ คือพูดอะไรทำอะไร ส่วนพูดอะไรทำอะไรในระหว่างที่ใช้ผลิตภัณฑ์ หรืออยากจะใช้ผลิตภัณฑ์นะครับ ความรู้สึกตรงนี้ให้บันทึกไว้ คลิปหน้าเดี๋ยวผมส่งเรื่อง pain กับ gain ให้นะครับ